คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะจ๊ะกลับมาแล้วโคตรบ็อบ Channel วันนี้กับสาวท่าไม่เช่นเคยในทุนเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อ่าวันนี้มาทุนเจ็ดร้อยห้าสิบบาทผมขอลุยนะขอลุยที่ bet สิบบาทแล้วกันนะครับผมเลื่อนหาแป๊บหนึ่งนะสิบบาทโอเคกดยืนยันวันนี้ขอหมุนเองนะครับผม วันนี้ขอหมุนเองรู้สึกว่าวันนี้มือมันมาว่ะ มือมันขึ้นว่ะรู้สึกได้นะขอจัดเลยละกันนะครับผม <coughs> ลุย มา จะไปได้ขนาดไหนมาดูกันวันนี้ อืมโอ้ยเคเมื่อกี้ไม่ลงอ่ะลูก ยังไง เจดอกนี้มา และสิบดอกนี้มาหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทครับผมโอเคสวยเลยนะ เอ้ยคอมโบรัวๆว่ะทุกคนดูดิ มันมันเอาอยู่นะดอกนี้สองร้อยเก้าสิบบาทโอเค ขึ้นพันตั้งแต่หัวม้วนว่ะทุกคนเอ้ยอย่าลืมผมลืมเลยอ่ะใครที่เป็นสายฟรีอยากเล่นแบบผมไม่ยากแล้วผมเพียงกด subscribe เท่านั้นนะ ครบร้อย sub ผมมีรางวัลมาแจกจำนวนสิบรางวัลให้แก่คนที่กด sub นะครับผมอย่าลืมชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมากดนะฮะผมแล้วลุ้นรับรางวัลไปด้วยกันนะฮะ กิจกรรมนี้มีถึงแค่สิ้นเดือนเท่านั้นนะครับผมหมดสิ้นเดือนแล้วก็คือหมดเลยนะครับผมไม่มีอีกแล้วนะ โอเคตามนี้ถือว่าแจ้งให้ทราบนะครับผมเพื่อนนะรู้ด้วยกันนะเคดอกนี้ลูกรักจัดให้เก้าสิบหกบาทแล้วยังไงสิบ ไม่มาแต่น้ำเงินมาแทนสวยกว่าดอกนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทโอ้โห มาอีกแล้วสองร้อยหกสิบเก้าบาทเงินรางวัลก้อนโตดอกนี้ขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย เรียบร้อยสวยๆไป นะครับผมโหวันนี้เดินเร็วอ่ะเดินเร็วอ่ะเดี๋ยวขึ้น สองพัน เดี๋ยวผมค่อยเพิ่มเป็ดนะ อืม เริ่มตกแล้วพอกูบอกขึ้น สองพัน จะเพิ่มเบ็ด ตกใส่กูแล้วไง ไม่ดีแล้วไง <laughs> เริ่มไม่ดีแล้วไง น้ำเงินเออตามนั้นดอกนี้สองร้อยสี่สิบบาทสวยแล้วเคยังไงลูกสวยดอกนี้เคไม่ไม่เคยทำให้ผิดหวังว่ะสิบดอกนี้โอ้ สิบนี่มึงตลอดเลยนะสามร้อยสามสิบเก้าบาทดอกนี้โอเคสวยครับผม เสียดายมันน่าจะไหลไปต่อได้นะสิบมันตัวออกง่ายมันไม่มาไงผมก็เลยหงุดหงิดนิดหน่อยนะ แม่ พลาดได้ยังไงก่อน เออ ไม่น่าจะพลาดก็พลาดซะงั้นนะครับผมยังไงน้ำเงินโอเคดอกนี้มากับพี่เขียวด้วยยี่สิบหกบาทนะแล้วเคแถวแรก ไม่มาเหรอเคลูกพ่อไอเคลูกพ่อเออสวยดอกนี้เก้าสิบหกบาทเราต้องอย่างนี้อย่าดื้ออย่าซนลูก โอ้โหแล้ว A แถวสามไม่ลงทุกคนแต่ดอกนี้ก็ขึ้นมาสองร้อยห้าบาทนะ เงินรางวัลก้อนโตถือว่าสวยอยู่กลับมาแล้วผมอีกนิดเดียวจะขึ้น สองพัน แล้วได้เพิ่มเบรกนะเพื่อน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมนะใครผ่านเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับโคตรบ็อบ Channel ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ ขอบคุณมากๆครับผมนะ เออยังไงเคดอกนี้มาต่อยังไงทองอืมนึกว่า scatter จะเข้าที่แถวเอ้ยว่าวายจะเข้าแถวสองนะ แหมไม่มาตามนัดซะงั้นนะเจดอกนี้มาสิบแปดบาทเปิดช่องให้ได้ไหลครับผมยังไงคู่สวยดอกนี้ตามนัดสองร้อยสิบหกบาทครับผม โอ้โหดุเดือดจริงๆนะ ขึ้น สองพัน เรียบร้อยแล้วฮะ ยังไง โอ้ยเอ้ยยังไงเฮ้ยมา มามาดอกนี้หกสิบบาทแล้วยังไงเขียวดอกนี้มาแล้วเครอแล้วครับผมรอแล้วดอกนี้มาต่ออีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท เจดอกนี้ไหลมาต่ออีกสามสิบเจ็ดบาทว่ายังไงม่วงแถวสองไหม ม่วงไหมแถวสองอ่ะโอ้โหไม่ม่วงมันม่วงเหมือนกันแต่เป็นคิวไม่เอา <laughs> เอาม่วงได้เป็นไอ้นี่ได้ไหมอ่ะ ไม่ใช่ตัวคิวอ่ะน้อง แต่ดอกนี้สองร้อยแปดสิบบาทถือว่าสวยเลยฮะ งามหยดงามย้อยครับผม ไป <coughs> โอ้ไอ้เหี้ยผมแม่งไอโอเคถึงเวลาแล้วไปฮะ มา ดอกนี้เออเปิดสวยๆไงและเคได้ด้วยดอกนี้มาแล้วผมอีกสองร้อยแปดสิบแปดบาทน้ำเงินว่ายังไงแถวสามสวยดอกนี้มาตามละเจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับผม โอ้โหยังสวยฮะยังไงน้ำเขียวเขียวเขียวโอ้เขียวไม่มา โอ้โหวายอดใช้ในแถวสองเป็นหมันเลยดอกนี้แต่มาพันสองร้อยแปดสิบสี่บาทสวยอยู่นะครับผมเงินรางวัลเมกะนะฮะ ขึ้นเบสสามสิบมาก็แบบว่าขึ้น turn pro เลยว่ะดีบิวเลยว่ะเอาสุดๆว่ะ เฮ้ยอย่างนี้ต้องไปหมื่นละมั้ง <laughs> ถึงไหมนะวันนี้เดี๋ยวรอดูก่อนนะ ผมผมชิวๆแล้วพูดอย่างนั้นแหละได้ไม่ได้ก็ชิวฮะตอนนี้พอกำไรแล้วอะ กำไรแล้วนะครับผม มาแค่เจ็ดร้อยห้าสิบได้ขนาดนี้ก็โอ้โหเงินฟรีเพื่อนๆ นะไงก็คุ้มครับผมขึ้นต้นว่าเงินฟรีนะ มาดิครับผม อือหือ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่หกร้อยหกสิบเก้าเฮ้ยหกร้อยเก้าสิบหกบาท เฮ้ยมันจะขึ้นไหมเนี่ยสี่พันเนี่ยมันค้างๆอยู่แค่นิดเดียวเอง แค่นิดเดียวเองเพื่อนนิดเดียวเองเพื่อนโอ้โหเคลูกหลัก แถวสองลูกไม่ลงเลยเพื่อนอืม ยังไงทองสวยดอกนี้มาร้อยแปดสิบบาทโอ้ราคายี่สิบ มาดอกนี้เรียบร้อยครับผมคืนสี่พันเรียบร้อยแล้วผมขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ <laughs> โอ้โหเดือดจริงๆนะ ไปกันต่อเลยครับผม คนมันกำลังมือขึ้นนะ หยุดได้ยังไงนะครับผมแล้วเค แถวสองโอเคลูกไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆร้อยเจ็ดสิบหกบาทดอกนี้และเป็นไอสิบตัวเดิมครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยมึงโอ้โห แม่ ให้กันหน่อยไม่ได้เลยนะ ขอสักห้าพันไป ไปห้าพันไปจบ เอาหน่อยเร็ว มา เออแปดสิบเอ็ดบาทแล้วไงแดงพี่แดงพี่แดงพี่แดงดอกนี้สี่ร้อยยี่สิบบาทสวยๆแล้วขึ้นห้าพันเรียบร้อยแล้วมาดอกนี้อีกพันแปดฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับผมทะลุเป้าโอเคฮะได้พักกันแล้วนะผมพอใจแค่นี้แล้วกันวันนี้เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะเจอกันใหม่ ในวันถัดไปให้เพื่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่นะโชคดีครับผมสวัสดีฮะ